สวัสดีครับ สวัสดีครับนะสำหรับวันนี้ครับ EP พิเศษยามเช้านะครับวันเช้าวันทำงานนะครับวันแรกเลยนะครับนะขอให้พี่น้องนะครับเดินทางไปทำงานโดยสวัสดิภาพนะครับนะค้าขายดีมีกำไรหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทุกท่านนะครับนะสำหรับเช้าวันนี้ครับเป็น EP พิเศษนะครับเราจัดมาให้พี่น้องในราคาแบ่งปันเช่นเคยนะครับนะพระเครื่องแบ่งปันไม่ต้องหาที่ไหนครับหาได้แต่เพจผมได้เลยครับนะฮะมีแบ่งปันให้พี่น้องนะครับนะราคาย่อมเยาแน่นอนนะครับนี่ฮะเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ชานนะครับวันนี้อย่ารีรอครับนะจัดกันเลยพี่นะฮะวันแรกเช้าวันทำงานวันแรกพี่นะฮะเป็นหลวงปู่คีบนะครับเป็นรุ่นเสือคาบดาบพี่นะครับเสือคาบดาบพี่นะฮะครบวันละ9รอบนะฮะมาสวยๆกันเลยนะครับนะรุ่นนี้หลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกให้ด้วยนะครับท่วมๆเลยกันพี่นะครับพุทธาภิเษก4วาระแน่นๆครับ มารายการหนึ่งครับนะราคาแบ่งปันวันนี้นะครับนะบอกเลยว่าท่วมแน่นอนนะครับ นี่ครับมาองค์ที่หนึ่งนะครับนะชุดแรกนะครับนะชุดแรกผมจะขอในราคาองค์ที่ละ300 บาทนะครับชุดแรกองค์ละ300 บาทนะครับ แต่ถ้าใครยกคู่นะครับนะจะเหลือเพียงแค่500 บาทเท่านั้นนะถ้ายกคู่เหลือเพียงแค่500 บาทเท่านั้นนะครับมีมาให้พี่น้องเพียงแค่2คู่นะครับนะสำหรับชุดนี้มีเพียงแค่2คู่เท่านั้นนะครับนะ เอางี้ว่านะครับนะชุดแรกนี่ครับผมขอ องค์ละ300องค์ละ250แล้วกันนะครับองค์ละ250แล้วกันยกคู่นะครับยกคู่ผมขอ450เฉพาะ ชุดแรกนะครับนะมีไม่ให้4องค์องค์ละ250ยกคู่450นะฮะแบ่งปันเลยนะครับเผื่อใครอยากได้เดี่ยวจัดให้นะครับนี่ฮะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อทองผิวส้มนะฮะเจาะโหดใส่ห่วงตอก9รอบนะครับรายการนี้250 บาทยกคู่เพียงแค่450 บาทครับตอก9รอบสวยๆอย่างนี้พี่นี่ฮะ โอ้โหผิวทองนะครับผิวทองผิวส้มเนี่ยนะฮะเลขคนเบอร์14นะครับนะไม่ค่อยมีใครเห็นพี่เนื้อนี้ไม่ค่อยมีใครทำพี่นี่ครับสีสวยๆพี่นะฮะรายการที่1นะครับนะ รายการที่2นะครับนี่นะฮะรายการนี้ครับเป็นเนื้อทองผิวส้มเจาะห่วงนะฮะรายการนี้ครับเป็นลงยาจีวรเลขค้นเบอร์110นะครับรายการนี้ไม่มีต่อ9รอบนะพี่จ๋านะครับรายการนี้แค่250 บาทนะครับยกคู่450นะครับนี่เป็นชุดแรกนะครับนะชุดแรกจะมีมาให้4แบบนะฮะวันนี้สัปดาห์นี้นะครับนะ มากันต่อองค์ที่3ครับองค์ที่3เป็นรายการนี้ครับเนื้อชนวนผิวลุ้งนะครับนะเจาะห่วงใส่ห่วงนะครับตอก9รอบนะฮะลงยาจีวรพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข12ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข12พี่โอ้โห รายการที่คลาสสิกนะฮะ นี่ฮะสายคลาสสิกนะครับนะองค์นี้250 บาทเท่านั้นพี่มาหาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่นะฮะหาที่ไหนไม่ได้เลยพี่จัดส่งฟรีนะฮะนะครับหาที่ไหนไม่ได้เลยครับนะวันนี้เรามาจัด EP พิเศษให้นะครับกำไรนิดหน่อยไม่เป็นไรพี่นะฮะเสียชื่อว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับนี่ฮะ จัดกันไปพี่นะครับ250 บาทองค์ที่3นะพี่นะยกคู่450พี่นะ มาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการถัดไปนะครับรายการที่4เนี่ยองค์สุดท้ายของชุดแรกนะครับองค์สุดท้ายของชุดแรกนะครับเนื้อทองระฆังไม่ตัดปีกตอกเก้ารอบลงยาจีวรนะพี่จ๋านะครับรายการนี้พี่โคตรสวยครับเลขโค้ดเบอร์79ครับเลขโค้ดเบอร์79ครับรายการนี้แบ่งปันน้อง250บาทครับ250บาทยกคู่450บาทครับนะฮะยกคู่450บาทครับนะปิดได้ปิดเลยนะครับปิดได้ปิดเลยนะครับนะราคาแบ่งปันจริงพี่นะครับสำหรับใครที่จะยกหมดเลยนะครับยกหมดชุดนี้4องค์นะฮะผมคิดเพียงแค่850นะฮะลดให้อีก50นะครับนะยกคู่นะครับลุยกันพี่ <laughs> ชุดแรกนะครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายครับชุดที่2นะครับชุดที่2ผมบอกเลยว่าชุดนี้ทีเด็ดเลยครับชุดนี้ทีเด็ดเลยนะครับผมบอกเลยว่าสุดๆแน่นอนนะครับนะฮะรายการนี้ครับนะผมแบ่งปันพี่น้ององค์ละ350บาทครับย้ำว่า350บาทพี่นะครับราคาเบาๆเลยพี่นะครับราคาเบาๆเลยนะครับมาดูกันพี่นะชุดที่2นะครับองค์ที่5ครับ นี่ครับองค์ที่5ครับนะเป็นรายการนี้พี่ชาย350บาทพี่เนื้อทองแดงลมดำหลังแบบปิดทองจีวรครับรายการนี้350บาทนะครับนี่ปิดทองจีวรพี่นี่ฮะ ยกคู่นะครับนะพี่น้องอยากได้คู่เท่าไหร่นะครับยกคู่ ยกคู่ผมขอ เอางี้ยกคู่ผมขอ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมลองคิดก่อนไม่ให้ขาดทุนพี่ไม่ให้ขาดทุนนะครับ ยกคู่ผมขอแค่นี้พี่นะครับ ยกคู่ผมขอ550เป็นไงพี่นะเป็นไงยกคู่ผมขอ200ไอ้550นะครับนะขอ550นะครับสำหรับชุดที่2นะครับนี่ฮะองค์ที่5นะครับ <coughs> นะครับ550นะพี่ยกคู่องค์ละ350นะครับ มาดูกันต่อครับชายครับรายการถัดไปนะครับเป็นเนื้อชนวนหลังแบบปิดทองจีวรพี่นะครับเลขโค้ดเบอร์30นะครับเลขโค้ดเบอร์30นะครับ รายการนี้ครับองค์ที่6นะพี่องค์ละ350บาทยกคู่550ครับพี่ชายนะครับรายการนี้ครับรายการที่6นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่7นะครับรายการที่7นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนลุ้งหลังเรียบตะกรุดสางวสัตว์ลงยาขอบขาวซุ้มฟ้าพี่โอ้โห เลขโค้ดเบอร์142ครับนะโอ้โหตะกรุดสางวสัตว์พี่เป็นไงพี่นะฮะสวยๆเลยพี่จ๋านี่ฮะสวยๆเลยพี่จ๋านะครับนะรายการนี้รายการที่7ครับนะ350บาทยกคู่550พี่โอ้โหตัวท่วมไปไหนนะครับตัวทุ่มๆไปเลยพี่นะครับมาดูกันต่อไปกันต่อครับพี่ชายครับรายการนี้บอกเลยว่าทีเด็ดนะฮะเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งหน้ากากเงินขอบแดงซุ้มน้ำเงินจีวรพี่โอ้โหเลขโค้ดเบอร์76พี่โอ้โห พี่ดูครับนะโคตรสวยพี่นะครับ เก็บได้ต้องเก็บพี่เก็บได้รีบเก็บเลยนะครับรายการนี้ครับแบ่งปันพี่น้องนะครับนะราคาเท่ากันพี่นะครับ350ยกคู่550นะครับนะโอเคนะพี่นะหลังจากนี้ไปเลยนะผมจะไม่พูดแล้วนะฮะเพื่อให้พี่น้องได้รับชมเนื้อกันที่สวยเลยนะครับ มากันต่อองค์ที่9พี่นี่ครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูหน้ากากเงินแท้ขอบขาวซุ้มจมนะฮะขอบขาวซุ้มส้มเลขโค้ดเบอร์79พี่ โอ้โหพี่ๆดูนะครับนะดูความสวยนะฮะ นี่ฮะ นี่รายการที่7นะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการถัดไปนะครับรายการที่เมื่อกี้ไม่ใช่7พี่เมื่อกี้9นะฮะรายการที่9นี่ครับรายการที่10นะครับรายการที่10เป็นเนื้อทองแดงมันปูสอดไส้ทองพี่โอ้โหเป็นไงรายการสอดไส้พี่นะฮะรายการสอดไส้ก็มาพี่เลขโค้ดเบอร์138นะครับนะเลขโค้ดเบอร์138พี่โอ้โห นะครับนะรายการนี้สวยๆเลยครับนะรายการที่10นะครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายครับรายการต่อไปครับรายการที่11ครับรายการที่11นะครับเป็นเนื้อทองแดงหลบดำสอดไส้ทองทิพย์พี่นะฮะลงยาจีวรพี่นะฮะจะสร้าง168เหรียญนะฮะเลข code number 92พี่นะครับรายการนี้งามๆนะฮะรายการนี้งามๆกันเลยนะครับเก็บได้รีบเก็บพี่ชายนะครับเก็บได้น้องอยากให้รีบเก็บเลยนะครับนะรายการนี้ นี่ฮะ มาลุยกันต่อครับรายการที่12นะครับพี่ชายครับรายการที่12นี่ฮะเลข code number 25พี่เลข code number 25นะครับนี่ ลงยาจีวรพี่สอดไส้ทองแดงนะครับชนวนลุ้งสอดไส้ทองแดงครับนะรายการนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับลงยาจีวรด้วยพี่นะฮะเก็บได้เก็บพี่งานสอดไส้หายากๆทำยากๆด้วยพี่นะน้อยมากแต่รุ่นพี่ทำสอดไส้มาพี่นะฮะมาลุยรายการต่อนะครับรายการนี้ครับลงยาพื้นม่วงขอบแดงซุ้มแดงพี่นะฮะกรอบเขียวซุ้มแดงเลข code เบอร์76ครับนี่ฮะเลข code เบอร์76พี่ลงยาเต็มสูบ แบบนี้นะฮะ นี่ครับสวยๆพี่นะครับเก็บได้เก็บเลยนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่14ครับรายการที่14ครับเป็นเนื้อมหาชนวนลุ้งหน้ากากสองกษัตริย์นะครับนะองค์เงินแท้จีวรทองขอบแดงซุ้มแดงพี่โอ้โห องค์นี้ทุ่มๆนะครับองค์นี้ทุ่มๆพี่นะครับใครไวใครได้เลยนะครับใครไวใครได้นะครับนี่ฮะ ไปพี่นะครับไปลุยกันต่อพี่รายการถัดไปนี่ครับนะรายการที่15นะครับรายการที่15ครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากสองกษัตริย์องค์เงินจีวรทองขอบเขียวซุ้มแดงจะสร้าง168องค์เลข code number ต้องมาลุ้นกันพี่เลข code number ต้องมาลุ้นกันนะฮะเลข code number พี่อะไรพี่21ครับโอ้โห เลข code number 21พี่จะเก็บได้ต้องรีบเก็บเลยครับรายการนี้รายการที่15นี่ครับพี่ชายนะครับ15นี่ครับ มาครับพี่ชายต่อไปมาเป็นรายการนะฮะชุดที่3นะครับเป็นรายการเนื้อเงินพี่ชายเป็นรายการเนื้อเงินนะครับตอนนี้หน้าทองคำยังไม่มีนะพี่นะฮะหน้าทองคำยังไม่มีนะครับมาเป็นรายการนี้ครับพี่ชายรายการนี้ครับนะรายการที่15นะครับไอ้16พี่นะครับรายการที่16ครับมาเป็นเนื้อเงินยันเงาปิดทองนะฮะนี่เนื้อเงินยันเงาปิดทองจีวรพี่เลขคนเบอร์87นะครับเลขคนเบอร์87พี่รายการนี้สวยเลยนะฮะ อยากแกะให้พี่น้องดูมากเลยพี่นะฮะอยากแกะให้ดูเลยพี่นะครับรายการนี้สวยจริงพี่ สวยจริงนะครับนะผมขอเปิดหนึ่งที่ 1,800 บาทนะครับขอเปิดที่ 1,800 บาทพี่นะครับนะจีวรปิดทองด้วยครับขอเปิด 1,800 บาทนะครับพี่ชายนะฮะ มากันต่อครับพี่ชายครับรายการต่อไปนี่พี่นะรายการที่17ครับนะเป็นรายการนี้เป็นเนื้อเงินลงยาแดงครับลงยาแดงพี่นี่ด้านหลังเป็นตะกรุด3ดอกพี่ด้านหลังเป็นตะกรุด3ดอกพี่จัดสร้างเพียงแค่84เหรียญเลขโค้ดเบอร์40พี่เลขโค้ดเบอร์40นะครับนี่ฮะ โอ้โหพี่ต่อ9รอบเลยนะพี่นะครับต่อ9รอบเลยนะพี่จ๋านะครับนี่ เก็บได้รีบเก็บเลยพี่นะฮะเก็บได้รีบเก็บนะครับนะฮะ 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทนะครับพี่ชายนะครับสำหรับคนถามมาครับยกคู่เท่าไหร่นะฮะยกคู่เท่าไหร่จัดให้แน่นอน นะครับยกคู่เท่าไหร่จัดให้แน่นอนครับนะปกติองค์ละ 1,800 นะครับแต่คู่กันนะ 3,600 พี่แต่คู่กัน 3,600 นะฮะผมปิดให้ 3,200 ปิดให้นะฮะ 3,200 มีของแถมให้นะครับนะเอาละพี่ ลองดูแล้วกันนะครับลองดูแล้วกันครับมากันต่อพี่นะฮะรายการต่อไปที่รายการที่18นะครับรายการนี้ครับนะ รายการนี้ครับนะนี่ ไปปิดได้พิเศษมาครับไปปิดได้พิเศษมาพี่นี่ เป็นรายการพิเศษนะครับนะ ถามว่าเนื้ออะไรครับเป็นเนื้อเงินนะพี่จ๋าแต่พี่ดูยังไงเดี๋ยวให้พี่ดูนะครับนี่ ครับเป็นงานประกบ2ชิ้นพี่นะครับมีโค้ดงูนะครับนี่เดี๋ยวต้องเช็ดหน่อยพี่มีเช็ดหน่อยต้องแกะถุงนะพี่นะฮะเป็นคราบไปเฉยพี่นะฮะเป็นงองูพี่เนื้อเงินนะฮะเลขโค้ดเบอร์139เป็นงานฉลุพี่นี่เป็นไงพี่ เป็นงานประกบ2ชั้นนะครับเป็นงานประกบ2ชั้นนะครับพี่ชายเลขโค้ดนะฮะ139พี่เลขโค้ดเบอร์139เป็นงานประกบพี่เก็บได้เก็บเลยนะครับเก็บได้ต้องเก็บแล้วพี่จ๋านี่ฮะ นี่ครับสวยๆเลยพี่นี่ เนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับแต่แค่เป็นหน้ากากนวะนี่นะครับเป็นงานเซอร์ไพรส์เป็นหน้ากากนวะนะฮะลงยาขอบนะฮะนะลงยาซุ้มและข้างในเนื้อเงินนี่ลงยาจีวรกับลงยาพญาเสือโคร่งพี่ นี่ครับเนื้อเงินนะครับตอกงอชัดเจนพี่แต่แค่เป็นงานประกบนะเหมือนงานฉลุอะพี่เป็นงานพุทธศิลป์นะครับรายการนี้ครับ 1,900 บาทนะครับผมขอ 1,900 บาทนะครับนะฮะแต่ถ้านะเอางี้ถ้าพี่ชอบก็มาต่อรองได้นิดนึงพี่นะต่อรองได้นิดนึงนะครับนะนี่ครับรายการที่ อันนี้ผมได้มานะครับนะ ได้มาสัมมนาคุณพิเศษนะครับจากทีมสร้างนะครับนี่ครับ ให้มาแบ่งปันพี่น้องกันนะครับ 1,900 บาทนะครับ นี่ฮะ เป็นงานฉลุนะครับเป็นงานฉลุด้วยหน้ากากนะครับพี่ เป็นงาน3ชั้นครับนี่ฮะรายการที่18นะครับบอกเลยเก็บได้เก็บนะครับพี่ชายนะครับ นี่ฮะรายการที่18นะครับ เดี๋ยวเรามา ชม อีกนิดนึงพี่นะฮะชมอีกนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงลุ้นโชคนะครับนี่ ยังมีซีนเดิมอยู่ประมาณ13ลุ้นนะครับซีนเดิมอยู่ประมาณ13ลุ้นพี่นะฮะต้องขอบคุณนี่ครับที่พี่น้องอยากเอาไปลุ้นกันด้วยลุ้นละ400บาทเอ้ย350บาทพี่3ลุ้น 1,000 พี่3ลุ้น 1,000 บาทเก็บได้เก็บพี่ชายเนี่ยซีนเดิม นี่ฮะ เก็บได้เก็บนะครับนะมีนะพี่นะฮะมีให้ลุ้นอยู่นะครับนะสำหรับEP นี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้ครับพี่ชายชอบรายการไหนก็ปิดคำได้เลยนะครับปิดด่วนได้ไวพี่นะครับนะราคานี้ไม่มีแล้วพี่ราคาแบบนี้น้องแบ่งปันให้จริงๆครับพี่นะครับงั้นก็ฝากขอบคุณ พี่น้องทุกท่านด้วยพี่นะที่ติดตามน้องนะฮะขอบคุณขอบใจทุกคนกันด้วยพี่ขอบคุณมากครับ สำหรับ EP นี้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆครับพี่ที่อุดหนุนน้องตลอดเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวมาลุยกันต่อนะครับ EP ถัดไปพี่ EP นี้มาลุยกันพี่นะใครไวใครได้พี่ราคาพิเศษแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับนะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งพี่ขอบคุณมากๆครับ